ได้ได้
ไอ้ก็ไอ้ก็มันไอ้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจานเอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้ขนาดนี้เลยเหรอ
ไปอยู่ไปอยู่ไป
เลยจาน
บัฟแชมป์โลกหน่อยบัฟแชมป์โลกหน่อย
ช่วยกิจอยู่
วับแล้ววับแล้วจานนั้นเลยสวยสวยสวย
ตรงกิจตรงกิจตรงกิจ เอาต่อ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 
ทำแชมป์โลกเฮ้ยไม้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 เพื่อน
ต่อต่อต่อตันแล้วตันแล้วตันแล้ว
เอาเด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 
ร้านเลยจานร้านเลยร้านเลยเลยตัวนี้ไม่
ก็มาดิครับ
เออเอาต่อไปปะล่ะต่อปะล่ะ
ได้จานตัวนี้
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยแลดแลดเฮ้ยเอาเดี๋ยว
โอ้โหจานจานจานโอ้โหจานจานอุ้ยเชย
คนส่วนตัวจะเลยใช่ไหม
โอ้
สวย
อุ้ยสวยจัด
นะ
เชยสวย ไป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 
เอมาดิครับ
ติดป้อม
ข้างหลังคิวก๊อต
ใส่เข้ามาใส่เข้ามา
ได้ได้วาร์ปจาก
<chuckles>
Doyser
จานโลกจะจานโลกจะโดนโอ้ยจาน
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหตายแบบโอ้โหตายโง่จัด
เฮ้ยแย่แล้ว
skill หนึ่งกำลังมาเลย
แชมป์โลก ช่วยแชมป์โลกไม่ทันนะ ควรจะแซวแชมป์โลกแชมป์โลกกูตายเลย
ไม่เป็นไรดอยไม่เป็นไรดอย
กับแชมป์โลก
เออ อยู่แชมป์โลกก็ตื่นเต้นอ่ะ
โดนใครเล่นอ่ะเอาว่ะคนนี้ได้เล่นกับแชมป์โลกว่ะไปดิ
เฮ้ยโอ้โหเพื่อนเราก็เคยแชมป์ด้วยกันปะวะ เราเคยได้แชมป์ด้วยกันมารอบนึงแล้วนะครับ
<chuckles> เฮ้ยไม่ใช่แชมป์โลกเฮ้ยไม่ไม่ไม่เนท ไม่ใช่คนละแชมป์
นะ คนละแชมป์เหรอเฮ้ยเราก็แชมป์ด้วย
ไม่นับไม่นับเออ
นับได้อยู่พี่ไม้ได้ไอ้นั่นไงโทนอฟกอรี่ไง
กันมาแล้วไงเพื่อนครั้งหนึ่งในชีวิต
เออโอ้จบแล้ว
มึงได้มึงได้ก่อนมึงได้ก่อนใครนะได้ไกลมากเลยนะ
เออ
แชมป์โลกได้ก่อนคาร์นาทัวร์โกลี่
Xeniel เลยเหรอ่ะ
เช็คแค
ชวนอยู่พี่น่าจะมา
่ แชมป์โลกกด ดาซี่
โหดนะพี่
ใช่ดาร์ตี้สู้ตูเลนได้ป่ะดอย
ไม่รู้ สู้ได้เหรอ
นี่ไงลองเลยลองเลยลองเลย
ไม่รู้ว่ะพี่
เดี๋ยวลองลองไป
เดาว่าจะโดนมันช็อตเอาอะดิไม่รู้
<chuckles>
มาแล้ว
แบบว่า จะโดนช็อตเอาอะจานตัวเนี้ยตัวเลนน่าจะเล่นง่ายกว่าปะหมายถึงเอาเจอดาซี่
ตูเลนเล่นง่ายกว่าแต่จริงๆดาร์ตี้ก็สู้ตัวเองได้นะระยะไกลเท่ากันอยู่ดี
อ่า
ดาร์ซี่แชมป์โลกว่ะ
เนี่ยมาแล้ววะ
ว้าว
ขนลุกว่ะ
คนลุก
เออ
ดัชนีแชมป์โลก
นึกไม่ออกเลยว่ะพี่เล่นกับแชมป์โลกมือ
ก่อน
เป็น
เออเป็นแบบเออ
มันเกร็งว่ะพี่ไม้ทำไงดีวะ
พลังนิ้ว
เออเก่งจังเลย
พลังนิ้วแชมป์โลก
ดาร์ตี้แชมป์โลกอะไรที่แชมป์โลก
เออ
<laughs>
ถ้าเราแพ้ก็โดนเราก็เป็นแชมป์โลกโดนตบ
ถ้วยจริงอยู่อยู่ในแคมป์นะครับถ้วยจริงของของถ้วยแชมป์นะอยู่อยู่อยู่ในแคมป์นี่แหละตอนเนี้ย
อันนี้ดาวสงสัยคือถ้าอีฝั่งเขาชนะคือเขาก็มีถ้วยอยู่นะ
เออถ้าเขาชนะคือยังไงพี่คือ
มี มี
คือถ้วย
มันมีถ้วยกอล์ฟใช่ไหม
สองถ้วยมีถ้วย
มัน
มี
ทุกที่มี
มีสองถ้วย
สองถ้วยครับ
ถ้วยทุกที่
อ๋อ
มีถ้วยทุกที่
มีสองถ้วยนะ
มีถ้วยโอเค
เอาแสดงว่าถ้วยนี้ก็มีสองอันเลยดิ
<laughs>
มันมันมีถ้วยทุกที่เพื่อน
อ๋อไม่ใช่ถ้วย
ใช่มีถ้วยมีถ้วยอยู่ที่เขาทำเอาไว้หลายหลายที่
อ่า
เออ
อ๋อโถนึกว่าถ้วยแบบ exclusive สักชื่อรอแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่ <chuckles>
เฮ้ย เอาเลยเหรอ
เออ ช่วยแชมป์โลกฟาร์มบัว
เฮ้ยพี่พี่ไม้เขินว่ะครับโอ้โหแล้วก็เคยแบบอยู่ข้างกันป่ะเพื่อน
<laughs>
เราก็เคยแชมป์ด้วยกันโอ้โหแชมป์โลก
<chuckles> โคตรปั่น
ปั่นจัด
เออสุดว่ะ
สุดจัดมาเพื่อนสุดจัดประหลัดไทย comeback เฉย
อะไรวะ
เขาเรียกว่าพรหมลิขิตนะเพื่อนจริงๆรอจานไม้มาเนี่ยจานไม้กลับมาแข่งทีแรกแชมป์เลย
โอ้ย เออต้องพูดเลย
เฮ้ยมวยมา
เหมือนมันจริงเพื่อนกลับมาแข่งแชมป์เลยนะเว้ยทัวร์แรกอ่ะแน่นอน
ยิง ยิง
จานไม้เขาก็ไม่ believe ไง
อ่า
โอ้ โอ้ ไปเฮียอะไรกันเนี่ย มันมีคนเดียวแล้วนะไปหมดละ
เออ
เออดาร์ซี่น่าจะได้อยู่นี่ทำไปเล่นไปสู้ตัวเลนอ่ะเดี๋ยวลองดู
ได้อยู่จานจานโดดเข้าไปเลยดาววาร์ปตาม
ได้อยู่แล้ว แชมป์โลกบอกว่าได้ ก็คือต้องได้
ใช่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราว่าได้ก็ต้องได้เลยวะ
เออ
เออ
เอาไปหนึ่งคิวก่อน
อ่า
เออ
เลยดีกว่า
ไม่มีใครเก่งกว่านี้แล้วอะ
อ่า
ก็ต้องได้แหละ
เฮ้ย
เอ้ย
เออ
ไปเกินไป
มวยมันพลิกไปแล้วปะพี่ช็อป
<chuckles>
อะไรนะกิจพี่ฟังไม่ทัน
เดี๋ยวขี้แตกเลย
มวยมันพลิกไปแล้วปะ
<chuckles>
ฟิกแล้ว
ไม่รู้ก็ช็อตแรกที่มันมาเอาเราอะข้างบนอะ
ที่มันใกล้ตายปะน่าจะฟิกแล้วนะเลือดมันน้อยขนาดนั้น
อืมใช่ช็อตแรก
ไม่ฟิกก็ไม่น่ารอดปะ
ล่างเจ็บล่างเจ็บ
น่าจะพลิกอยู่
เขาเขาอยู่ล่างเยอะปะ ของคนเยอะใช่ไหมระวังนะน้องกินระวังด้านขวาเขาไม่
มีวาร์ปแล้วนะ
โอเคครับ
มีวาร์ปแล้วร้องดังๆ
ไม่ตีเหมือนกันเหรอ
น่าต้องเดินไปช่วยหน่อย
ได้มินปั๊มด้วย
เอา
มีวาร์ป
เอาขวาหน้าเยอะปะ หายหมดเลยอ่ะ
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
หน้าได้มังกร
นี่มันจะเกี่ยวอ่ะพี่
<laughs> ลอยไง
แต่แต่แต่ปีนี้ปีของไทยจริงนะ ทั้งทารอนทั้งไอ้นี่เลย
เออ มันไทยแล้ว
ไทยมาแรงจัด โอ้โห
เฮ้ยเอาวะ ได้เซฟแชมป์โลกวะเป็นเกียรติมากเลยครับ
เท่ เขาได้ได้วาร์ปจาก
<chuckles>
Doyser
แชมป์โลกจะแชมป์โลกจะโดนโอ้ยจ้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหตายแบบโอ้โหตายโง่จัดสกิล
เฮ้ย แย่แล้ว
แชมป์โลก
หนึ่งกำลังมาเลย
ช่วยแชมป์โลกไม่ทันนะ วัวแต่แซวแชมป์โลกแชมป์โลกกูตายเลย
ไม่เป็นไรดอยไม่เป็นไรดอย
ไม่โอ้
โอ้โหชิบหายแล้ว Doyser
มาห้า
เฮ้ยแชมป์โลกมาช็อปต้องเล่น
ไหนแชมป์โลกไปไหนนะยังไม่มา
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ไม่ไหวแล้ว ไม่มีไม่มีตีไม่มีตี มวยเอาเยอะไปอ่ะมวยไล่ต่อยยับเลยโหโดนโฟกัสแล้วอย่างนี้
ปวด ปวดแซวแชมป์โลกแชมป์โลก
โลกโลกโลกเลย
ไม่เป็นไรจานจานเอาไป
แล้วเวทหมดแล้ว
เมื่อกี้ดอยพลาดเองดอยดอยหมดแต่อวยไงถ้าไม่อวยเมื่อกี้จานไม่ตายนะ
ในเนเห็นเห็นแล้ววิ่งมาจะรอสกิลหนึ่งแหละแต่สกิลหนึ่ง
จะเอาเลย
ดาวนิดนึง
ไม่จ้าใหม่ใหม่อย่าดอยมีวาร์ปละ
โอเคโอ้โห
รอบนี้มันจะไม่ต่อยจานฟรี
ดอยวานนี่นี่เลยเหรอ
เออเออเออ
ดอยกูเนียนไปยิงข้างล่างนะ
ดอยดอย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจานเอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอ
ไปอยู่ไปอยู่ไป
อยู่เลยจาน
วับแชมป์
ช่วยกิจอยู่
วับเลย
โลกหน่อยวับแชมป์โลกหน่อย
วับแล้ววับแล้วจานรัดเลยสวยสวยสวย
ตรงกิจตรงกิจตรงกิจ เอาต่อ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 
รับจำโลกเฮ้ยไม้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 
ต่อต่อต่อตันแล้วตันแล้วตันแล้ว
อะเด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 
รัดเลยจานรัดเลยรัดเลยเลยตัวนี้ไม่
ก็มาดิครับ
เออเอาต่อปะล่ะต่อปะล่ะ
ได้จานตัวนี้
เฮ้ยโอ้โห
เอาไม่ได้วะ
ดึงถึงได้วะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับใครเรียกว่าตาย
เขา
เอาแชมป์โลก
ตายเพื่อทีม
เขาโฟกัส
ตาย
แล้วกัน
แจมเขาโฟกัสแจมโลกมาก
หลังหลังหลัง
เอ้ย
ไปวะ
หลังหลังสไลด์
อ๋ออ๋อเออใช่ใช่เขาโฟกัสแชมป์เขาโฟกัสแชมป์
เออแชมป์โลกมากไปวะ
เนี่ย <chuckles> ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้
โอเคแชมป์ว่ะ
คือแบบพลังเงี้ย
ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้
เออ
ตัวแบบ ถ้าไปเล่นเอฟนี่คือเป็นตัวหัวโตแล้วเนี่ย
<chuckles> โคตรปั่น
อะไรดีวะเนี่ยล้างเหรอโล่โล่โล่ปะหรือล้างวะไม่ได้อะไร
รอของดอกดอกเดียวน่าจะ
ล้างไหมมีหน้า
ตัวมีหน้า
ตายอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ยโอ้ย
มีหน้า โอ้โห
โอ้โห
ไม่ว้าวเพื่อนเจ็ดวิเจ็ดวิเจ็ดวิแต่ของอาจารย์มีชัวร์สี่วิ
มวยฟิกมวยฟิก เฮ้ยโอ้
เฮ้ยจับโดนจับโดนจับโดนครับ
ย
โอ้ลังกี้โอ้โหคอมโบจัด
รับป่ะ
โอ้ยโคตรคอมโบครับโอ้โหรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยว่ะพี่ไม้ผมคอมโบกับแชมป์โลกอะพี่
คอมโบ คอมโบ คอมโบทั้งโลก
<laughs>
โอ้ย
<chuckles> มวยไม่มีฟิกนะหกนาทีสิบ
นี่คัน
จัดไปครับ
โอ้ยไวโอรวยจัดเลย
ต้องไปถมเลเวลหน่อยละ
ยังไง เราสองอันแปด
เอาเอาไว้ ตุเรียนหายนะแต่ตุเรียนจนอยู่ได้อยู่ศูนย์สามตุเรียนน่าจะเบาละ กินระวังนะพี่ออกมาได้นะกิน
โอเคครับ
ไม่ไม่ได้วะยิงมันยาก
แนวขวาแนวขวาชัวร์เลย
ยิงมันยากกว่าหน่อย
มีมวยพี่ความมีมวย อื้อหือ
เอาปูมาได้เดี๋ยวเอามังกรให้กัน
ไหน
ยิงมวยได้
เออมันจะใส่ด้วยนะนะเมื่อกี้
เฮียกูล้างเลยวะเฮีย
เออ
อืม
กูตกใจกู
จะส่วนด้วย
เออ
ลั่นเลยวะ
เจอหน้าเจอหน้าเจอหน้าจะมาไม่ได้เนี่ย
แล้วก็ตกใจ Doyser ถอยเฉย
ดอยดอยเดินขวางขึ้นมาหน่อย
เอ้ยดอยดอยเอาบนได้บนได้เนี่ย
เดินเดินขวางขึ้นมาเดินขวางขึ้นมาหน่อยเออเดี๋ยวยิงป้อม
จานเล่นได้นะ
เอามายิงเลยเพื่อน
มีวาร์ป
ยิงได้ยิงได้
ดอยดอยเมนจับมีหน้าให้มันเดินช้าๆเอาได้เนี่ย
เฮ้ยตัว โอ้ปุ่ม
ถึงด้วยเมื่อกี้
ตูเล่นได้นะครับเนี่ย มาป่ะเวโอ
ไปโอไปโอ
เล่นจะได้
มีมีป้อมมีป้อมได้เลยได้เลยได้เลย
สวย
เดี๋ยวทำไมนะไม่มีแล้ว
ใช้มวยได้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าหลังให้ได้
ทันกลางนะทันนะ
อันนี้ก็ไม่กล้าอะไรพี่
ทีวีดอยน้องกี้พี่ทีวีไม่จับนะ
มวยพี่
เฮ้ยว้าวยอดว่ะ
พี่ไม่ถึง
จานฉีดอย่างแรงเลยว่ะ
เหี้ย
พลังแชมป์โลกแน่ๆ
บับบับบับทำโลกอย่า
<laughs>
เฮ้ยเฮีย
อุ้ยแรงจัด
ผิดงานอย่างเอาเฮ้ยใจเย็นจานอย่าเพิ่งจานเออ
อุ้ยแรงแรง โอ้บับทำโลกไม่ไหว
อุ้ย
ลา
ดอย
ไปแล้ว
ก่อน
ไม่เอาเยอะไป
แชมป์โลกก็ไม่อยู่แล้ว
หนีเร็ว
แชมป์โลกตายกูไปแล้ว
ตายครับผม
ตายคำนวณไปแล้วมีตายเกิดไง
เข้าโฟกัสพี่เขา
อ๋อ
คำนวณหมดแล้วครับผมคำนวณหมดแล้วครับ
คือเมื่อกี้คือจานจะไปไล่บัฟใหม่ใช่ไหมเมื่อกี้จริงๆ
อ่า set timing ไงพี่ไม่เข้าใจอะดิ
ในทำมิ่งทำมิ่งเขาแล้วว่าผมบับใหม่เดี๋ยวดูเดี๋ยวบูเกิดต่อเนี่ย
เออโอเค
อยากอยาก
สุดยอดเลยจาน เฮียคลิปไม่ทันคลิปไม่ทันเลยวะมันไวมากอาจารย์
เฮ้ยมวยมวยนี่เอาเยอะจัดเลยนะ
โอ้ไม่ได้
อ๋อพี่เนทคนเดียวพี่ผมสังเกตหลายทีละ
เออเออเออเขาโฟกัสมากเลยว่ะ
เออ
เฮ้ยโอ้โห
จับมาน้อง
เฮ้ยกูฟรีกูฟรีอย่างงี้กูฟรี
โอ้ยโอ้โหโอ้
ยกสอง
โดจับไม้ฟรีว่ะ
โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหอะไรเฮ้ยจานจานจานใจเย็นจานจานใจเย็น
หนึ่งตะกี้หนึ่งกูดาวอ่ะ
วับอยู่วับอยู่จานใจเย็น จานใจเย็นรักว้าวโหไม่ไม่
กี้หนึ่งมาตะกี้หนึ่งมาโอ้
จาน
แบบมันลาก <laughs> ไม่แล้วตัวนี้มันสามรอบอะนะ
ขวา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 
ดูดูดูที่ก่อน จับไม้เออ
เฮ้ยเอาว่ะเพื่อนเดือดอยู่
โอ้แทงอยู่
ไป โมเดลนี้นี่ค่าไปสามตัวละ
ไม่ไหวว่ะจานมันจานแทงป้อมหนักไปหน่อยอะเอ้ยลืมลืมปิดป้อมมาวะเมื่อกี้
ไม่ไม่ดูซีซีได้แหละโดน
ลืมแน่เลย ดอยลืมปิดป้อมมาจานโหไม่น่าอะไร
ไม่น่ามีคูลดาวน์นะเมื่อกี้ใส่ข้างบนไปเหรอ
เออไม่รู้ว่าไม่ทันไม่แน่ใจ
แต่ได้อยู่เนี่ย
แต่เกือบมา
เอาฮาเนี่ยเวียดนามโนวันเวียดนามโนโนวัน
เฮ้ย
โอวันอะไรวะโอ้จบแล้ว
เฮ้ยเมื่อ
เฮ้ยเวียดนาม
ไทยแลนด์โน
กี้ทูจะออกมาแล้วนะ
มาเต็มเลยสิน
ไม่ได้ไม่
ทู
เช้าสิน
ได้
ทอ
ตอน
เช้า
ทหารมาแล้วนะ
นี้กลาย
ไม่ได้โอ้
เมื่อกี้
เป็น
ยร้อนร้อนเลยเวียดนามโนวัน
กลาย กลายเป็นเนวัน number two แล้วตอนเนี้ย
เออเวียดนามมาดูเวียดนามโนวันไม่ได้นะเวียดนาม
อย่างน้อยกูก็พูดได้ปีหนึ่งอะหลังจากว่าจะมีแชมป์รอบหน้า
<laughs>
สี่
ครึ่ง
อย่าเพิ่ง
ห้าเดือนอะ
ปีครึ่งปีครึ่งครึ่งปี
จัดเลยอย่าเพิ่งจัด อย่าเพิ่งจัดทัวร์
อย่าเพิ่งจัดทัวร์ขอพูดก่อน
เออ
<laughs>
เวียดนาม number two
เวียดนามโนเออแต่ก่อนเวียดนามโนวันว่ะ
เออเมื่อก่อนมาชอบพูดในวันเวียดนาม number one อะตอนนี้คือในวัน
เออ
number two
ทีเฮดโนวันเออตอนนี้ไปล้อได้เลยเนี่ยบอกทีเฮดโนวันได้นะตอนนี้
โอ้โห
ได้ปีหนึ่งได้ได้อยู่ปีหนึ่งอ่ะ
เออแป๊บนึงอ่ะได้แป๊บนึงอ่ะ
เฮ้ยแลนแลนเฮ้ยเดี๋ยว
เออโหจานจานจานโอ้โหจานจานอุ้ยใช้
คนส่วนตัวจะเลยทำไมอุ้ย
โอ้
ผิดไง
สวยจัด
นะ
เซฟสวย ไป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 
เอมาเดี๋ยวครับ
ปิดป้อม
ข้างหลังคิวก๊อต
ใส่เข้ามาใส่เข้ามาคือก๊อตมาคือก๊อตแค่คลิป ว้าวว้าวสุดยอดโอ้โหเชี่ยพลังแชมป์
โอ้ยกำลังแชมป์
จบ
ดอยดอย
ว่ะ
ก่อน
ใจเย็นนะ
แชมป์โลก
โคตรตึง
พลัง
ทำไม
เลยว่ะ
อะไรดี
พวกเราโหดกันขนาดนี้เนี่ย
พลังแชมป์โลกเหรอ
เออพลัง
เออกำลัง
ต้องไปเอา
แชมป์โลก
แชมป์โลก
ลูกบนมาเลยเดี๋ยวดอยแทงเลยได้นะ
ไป พลังแชมป์โลก ยอดมาจบก่อนสิบนาทีได้พลังแชมป์โลกสุด
ตอนสิบนาทีอะแบบโลก
โอ้ย
ๆโอ
เข้มไป
้
เลิศ
โหดเกิน
ดาซี่อ่ะดาซี่แชมป์โลกอ่ะ
ดาซี่ ดาซี่แชมป์โลกอะเดือดเดือดเดือด
อาร์ตี้สายแทงครับผมตอนนี้
<laughs>
จริงจังขึ้นขวานก็ได้นะเนี่ยขนาดนี้
ขวานนี่คือตูเรนออโต้รู้เลยนะเนี่ยตูเรนสู้ไม่ได้แน่นอนเครื่องขวานเครื่องทอยวะ
เออ สายจับสายจับ
เน้นแซวไม่ได้เล่น
<laughs>
ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะมีคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน